แล้วเชเวต
อันอื่นไม่หมด
เฮ้ยเครื่องบินมา
นะเห็นไหมแม่อูว่าแล้ว ออมเล็ตพ่อเอ็มเขากิน <laughs> ร้องไห้เลยพ่อเอ็ม
โอ้ยอะไรแค่นี้ร้องไห้เพื่อนก็หยอกเล่นโอ้เพื่อนหยอกเล่น
ร้องไห้เลยอะ
โดนเพื่อน
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
อะไรครับ
พ่อเอ็มกับออมเล็ตทำอะไรคะ
กินไอติมออมเล็ตทำกินไอติมอะไรอ่ะ
กินไอติมอะไรคะลูก
นี่ค่ะ กินไอติมกระดาษค่ะ
กินไอติมยั่วยั่วน้องเฌอเบ็ท
แล้วน้องเฌอเบ็ทไปไหนอะพ่อเอ็ม
น้องเฌอเบ็ทแอบไปเอาไอติมอีกแล้วเนี่ย
เหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเดี๋ยว
จริงๆอ่ะอันเนี้ยเราให้น้องเฌอเบ็ท
แต่เขาไม่กิน
เขาไม่ยอมกินเขาก็ไปเอาอันใหม่แล้วเขาก็งอนไปไหนก็ไม่รู้
อ้าวแล้วเขาไปไหนแม่อูเห็นอยู่หลังรถเมื่อกี้ไปไหนก็ไม่รู้
เขาน่าจะไปแอบ
เฌอเบ็ท
ขโมยไอติมมาแน่เลยอ่ะ
เฌอเบ็ทเอาอะไรอะลูก
น่าจะไปขโมยไอติมมาแน่เลย
มานี่เร็ว
อุ้ย
มาแล้วนะคะมาแล้วนะ
นั่นไง เขาไม่ได้ขออนุญาตเลยนะเนี่ย
เอาเฌอเบ็ทกินแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะเฌอเบ็ท
อันนี้ของเฌอเบ็ทอ่ะ
ไม่ได้เฌอเบ็ทต้องกินอันนี้ให้หมดก่อนเอานั้นมาให้พ่อเอ็ม มาเร็ว
มา
Oh no!
อันนี้ของลูกกินให้หมดก่อน
กินให้หมดอันนั้นก็ให้พ่อเอ็มไป
กินเอ้ยอย่าทำทิ้งไงมันแพงนะ
เออมันแพงนะแล้วต้อง35หรือ 39 เนี่ย
กินให้หมด อันนี้ของตัวเองอ่ะไปเอา
อันนั้นพ่อเอ็มกินไปเลย อันนั้นของพ่อเอ็ม อ่ะ กินไปเลยพ่อเอ็ม
น้องเฌอเบ็ทอ่ะอุตส่าห์เลือกน้องเฌอเบ็ทเขาเป็นคนเลือกมานะครับ
ใช่
แล้วเขาก็ไม่ยอมกิน
เป็นอะไรแล้วกินอย่างนั้นจะเสร็จไหมอ่ะ
แล้วแพงด้วยแล้วอันนี้ถูกนะอันนี้อันละเท่าไหร่นะ
10 บาท
อันละ5 บาท10 บาทเองเนาะ
ใช่10 บาทแม่อูซื้อมา10 บาทเองพ่อเอ็ม กินไปเลยพ่อเอ็มใครกินหมดคนนั้นได้อีกแท่งหนึ่งพ่อเอ็ม
โอเค อันนี้แข่งด้วยไหม
แข่งด้วยแข่งด้วยน้องเฌอเบ็ทแข่งด้วย
ไม่เอา
แข่งด้วยค่ะ
แทน
แล้วกินหมดคนนั้นได้ไอติมใหม่อีกแท่งหนึ่งนะ
มีนี่ด้วยมีนี่ด้วย
อุ้ยนี่นะพ่อเอ็มก็กินของน้องเฌอเบ็ทไปแล้วนะโอ้ โ
เฮ้ยมันมีไส้อันนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ห ใช่ใช่นะ อร่อยเลยเฌอเบ็ทกินให้หมดนะลูกโอเคไหมอุ้ยหอมเด็ดเหลือแต่สีชมพู
เฌอเบ็ททำอย่างนี้มันก็เละ เฌอเบ็ทอย่างนี้มันก็เละหมดสิแม่อุ๊
เออนั่นก็ไม่ต้องกินแม่อูกินเองแล้วกันมา
เอามาให้เรากินเสียดายของ
เอามา โอเคนะ อืม
อร่อยเนาะ
อืมอืม อร่อยไหมพ่อเอ็มอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเขาช่วยแม่อูกินมั่ง มาพ่อเอ็มกินอ่ะ
อันนี้ของน้องเฌอเบ็ทไม่กินแล้วใช่ไหมไม่กินแล้วใช่ไหม
เขาไม่กินแล้วเขาไม่กินแล้ว แล้วเฌอเบ็ทก็ไม่ได้กินไอติมใช่ไหมวันเนี้ยหรือว่ายังไง ฮะ โอ้เฌอเบ็ทของแม่ไม่ได้กินไอติมเลย โอ้ลูก ไม่เป็นไรเนาะ ฮะไม่เป็นไร
มีกี่แท่งมีกี่แท่งมีกี่แท่ง
ที่บ้านมีอีกไหม
ได้มีอีกไหม
มีกี่แท่งตอนนี้เหลือ
ไม่มีแล้ว
สองแท่ง
หมดแล้วน้องเฌอเบ็ทก็ไม่ได้กินมาเอาอันนี้ไหมที่พ่อเอ็มให้เขาอุตส่าห์วิ่งไปเอามาเอาที่พี่ออมเล็ตไหม
เอานี้ไหมล่ะ เป็นขี้ปากเหรอ น้องเฌอเบ็ทของตัวเองก็มีอ่ะทำไมต้องไปกินตามพี่ทุกอย่างเลยอ่ะ น้องเห็นพี่เป็นไอดอลเหรอใช่ไหม
ชอบเหมือนพี่ออมเล็ตเหรอคะ
ชอบทำตามชอบลอกพี่ออมเล็ตไหม
เข้าไหมคะ
ชอบลอกเลียนแบบพี่ออมเล็ตไหม
เขาจะร้องไห้แล้วนะพ่อเอ็ม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเพิ่มพาเขาไปซื้อใหม่ที่เซเว่นไปไหม
ไปซื้อเซเว่นไหมไปไหม
ที่บ้านเต็มไหม
ที่บ้านเต็มเลยนะไปเอาที่บ้านมาอีกปะไป ไปเอาอีกไหม
ลอกแต่ถ้าจะไปเอาไอติมต้องขอก่อนเข้าใจไหม
ต้องเอาอย่างอื่นด้วยนะอันนี้เอาเก็บไว้กินบ้าง
เอาแบบนี้มาใช่ไหม
เอาแบบนี้มา
แล้ววันหลังอะไรที่ไม่กินอ่ะมันแพงอย่าไปเลือกมันนะรู้ไหมเข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมไม่เอาก็คือไม่เอาเข้าใจไหมลูก
ไม่เอาต้องบอกแต่แรกนะมันแพงนะคะไอติมที่หนูกินตอนแรกอ่ะมันซื้ออันนี้ได้ตั้ง4แท่งรู้ไหม
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหมต้องร้องไห้นะรู้ไหม
ไม่ต้องเสียใจนะเข้าใจไหมไปเอามา
ไปเอามาไปเอามาใหม่ ไปเอามาแล้วก็ไปเอาเจลเล่ไลท์สีม่วงมาให้พ่อเอ็มด้วย
โอเคไหมไปรอ รีบไปออมเล็ตไปเดี๋ยวตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะรอน้องเฌอเบ็ทระหว่างไปเอาไอติมกับเจเล่ไลท์มานะเจเล่ไลท์น่าจะเอามาไม่ได้เพราะเอ็มมันสูง
เดือน ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ก็มาถ่ายกินติมกันกลางถนนเลย
ใช่ นี่นะคะกลางถนนหมู่บ้านเลยนะคะ
เงียบเหงามาก
เงียบเหงา <laughs> ไม่มีใครอยู่เลยนะ
อยาก ไปเรียนศิลปะเรียนอังกฤษเรียนเต้น
ไปเรียน เยอะมากเลยเหนื่อยไหมออมเล็ตชอบไหม ชอบเรียนทุกวิชาเลยไหม3 วิชาเนี้ย
ชอบอะไรมากที่สุดระหว่างอังกฤษ เต้นแล้วก็ศิลปะ
ชอบอะไร
มอง
ฮะคุณมองไม่นับเด็กคุณมองไม่นับเอาแค่วันเสาร์อะ
ชอบครูมอง เอาไว้ให้วันเสาร์
อังกฤษศิลปะเต้น
เอาอะไร
ศิลปะ
ชอบศิลปะที่หนึ่งเลยลองมาละ
อังกฤษไม่ชอบเหรอนั่นก็เลิกเรียนอังกฤษดีกว่า
อังกฤษ ชอบทุกอย่าง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยเอาถึงเจเล่ผิดเห็นไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละเพื่อนชอบกิน
หรอพ่อเอ็มมาเหรอเอา
กินเลยนั่งกิน
นั่งลงนั่งลงเร็วนั่งกินกับพ่อเอ็มนะเสียใจเหรอแต่ก็อดกั้นไว้นะวันนี้สัญญาว่าจะไม่ร้องไห้ไงพ่อเอ็ม
เสียใจโดนพ่อ โดนพ่อเอ็มแย่ง ใครไม่ร้องไห้ครบใครไม่ร้องไห้ครบ3 วันนะพ่อเอ็มจะ ให้ตังค์
ให้ตังค์เท่าไหร่พ่อเอ็ม
100 บาท
100 บาทเลยเหรอแม่อูครบแล้วแหละ ให้แม่อูก่อนได้ไหม ออมเล็ตจะมาขอน้องกินได้ไงอ่ะลูก ของใครของเขา เข้าใจไหม
ให้พี่กัดคำหนึ่งไหมหรือไม่ให้ พี่ก็กินไปแล้วเนาะใช่ไหม
พ่อเอ็มก็กินไป2 แท่ง
แต่น้องได้กินเยอะกว่าลูก
ได้กินเยอะยังไงคะ
น้องรูดไป ทีนึงอันเนี้ยแล้วก็กินไอติมไป
ออมเล
ไม่ได้รูด็พ่อเอ็มเยอะพ่อเอ็มแย่งมาตั้งแต่แรกแล้วไม่เชื่อไปย้อน่ดูสิ
ตมันไม่ใช่เลยลูก ใช
พ่อเอ็มแย่งมาตั้งแต่น้องเพิ่งแกะเลยใช่ไหม
แล้วน้องก็กินอันนี้ด้วย
น้องอย่าให้หกนะอร่อย
แล้วทำไมต้องเลียเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นไอ้นี้มันเป็นเจ
น้องอยากกินแบบโมโหแบบวันนั้นนะที่น้องกินอย่างเงี้ย
เล่ไลท์ปะ มันเป็นอะไรนะเอ็มพ่อเอ็ม
เป็นเยลลี่ข้างนอก
เป็นเยลลี่ข้างนอก กัดไปเลยค่ะลูก
เพื่อนหนูเคยดูช่องนี้อ่ะ
<laughs> เคยดูเหรอเคยดูตอนหนูทำแบบนี้เหรอตลกเหรอ
เคยดู ตลก
ทำใหม่ดิ
ไม่ทำนะลูกกินไอติมไม่ทำแบบนี้นะลูก
ไม่ทำไม่น่ารัก ไม่น่ารัก
เข้าใจไหมมันไม่น่ารักเลย
ตอนนั้นจะไปแบบโมโหอยู่แล้ว
ตอนนั้นเธอแบบกำลังโมโหไง
โมโห
คลิปเก่ามาก เดี๋ยวเพิ่มจะแปะลิงก์ไว้ให้
แมสมากอะนะอันนั้นนะ
คลิปนั้นก็ดังอยู่นะที่เฌอเบ็ทกินหน้าเซเว่นใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วจะแบบ
โกรธเหรอเฌอเบ็ทโกรธเหรอลูกโกรธพี่ออมเล็ตหรือว่าโกรธ
ไม่จะไปกินอันนี้ด้วยนะ
กินละอันนี้เหรอพ่อเอ็ม
ใช่
อันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเพิ่ม
เหรอ
ไปหามาตัดให้ดีกว่าที่เขาโมโห
แล้วก็ไปย้อนดูกันนะ มันเป็นลักษณะที่การกินไอติมที่แบบ
ประชด
ประชดประชันของออมเล็ตนะเฌอเบ็ทนะ มันไม่ควรทำนะคะเข้าใจไหม
ก็เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวก็ลงละครให้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ถ่ายเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้มาพูดคุยกัน นะสำหรับ FC Omelet Kids Club ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
กินอะไรอ่ะเฮ้ย
กินเจเล่นะคะสีม่วง
ลืมไปไม่รู้
อะไรพ่อเอ็ม
จริงๆมันเป็นสีม่วง
อ้าวแล้วมันนี้มันเป็นสีอะไรอ่ะ
มันหมดอายุแล้วดิ
เฮ้ยเสียแล้วแม่กินไม่ได้
มันเสียแล้วมันถ้ามันเปลี่ยนสีแปรสภาพอะมันเสียแต่รสชาติไม่ออกออมเล็ตระวังจวดแน่
อ๋อ เอ็มนี่แหละชั่ว
จวดคืออะไรรู้ป่ะออมเล็ตรู้ป่ะจวดคืออะไร
เพิ่มกินนิดเดียว
ไม่รู้
ไม่รู้
ขี้ไหล
เพื่อนๆรู้จักไหมคะจวดคืออะไร
ออมเล็ต
ไหนหมดเลย
มันหมดอายุแล้ว
มันหมดอายุเพราะว่ามันเป็นสีมันไม่ใช่สี
ไม่เอาไม่กิน
ไม่กิน
เมื่อกี้พ่อเอ็มกินไป
เพิ่มกินไปเพิ่มเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่มไม่กินไม่เอาไม่ต้องมาบังคับเอาไปทิ้งเลยโอ้
เยอะแล้ว
มันหมดอายุจริงเหรอพ่อเอ็ม
โห หมดอายุแล้วเนี่ยมันจริงๆมันเป็นสีม่วงเนี่ย
เออเนาะ
ออมเล็ตคืนนี้ออมเล็ตจวดทั้งคืนแน่
โดนแน่
พ่อเอ็มเมื่อวานพ่อเอ็มก็กินค่ะ
เออ
พ่อเอ็มเว้ย
พ่อเอ็มไม่ได้กินพ่อเอ็มกินตอนพ่อเอ็มกินอ่ะมันเป็นสีม่วง
แม่อูว่าพ่อเอ็มต้องกินต่อแน่เลย พ่อเอ็มจะกินต่อใช่ไหม
ไม่กินหรอก
หลอกลูกให้ลูกหยุดใช่ไหม
อันเนี้ ยหมดอายุแต่
อันนี้หมด เฮ้ยเครื่องบินมา
นะเห็นไหมแม่อูว่าแล้ว ออมเล็ตพ่อเอ็มเขากิน หลอกออมเล็ตกิน
สรุปมันหยุด
มันอยู่ในปากพ่อเอ็มไปแล้ว
มันหมดอายุไหม
ไม่หมดค่ะ
แบบใหม่แล้วเนี่ย
ไปเพื่อนกันเลย
ร้องไห้เลย
โอ้ยอะไรแค่นี้ร้องไห้เพื่อนก็หยอกเล่นโอ้ยเพื่อนหยอกเล่น
ร้องไห้เลย
โดนเพื่อนแกล้งแล้วโอ
พ่อเอ็มโดนพ่อเอ็มตกนะ
้ เพื่อนตลบหลัง bye bye กัน bye bye กันเลย
เสียใจ bye bye ไม่ เป็นไรนะลูก
bye bye กัน bye bye ก่อนแล้ว
bye bye นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Omelet Kids Club ด้วยนะคะ bye bye ค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนออมเล็ตเสียใจเลยนะพ่อเอ็มทำลูกอย่างนี้ได้ไง
bye bye ก่อนเร็ว ไปเอามา อันนี้ไปทิ้งขยะไปเอามาหลายๆอันเลยนะ
มา โอ้โห
โอ้ยแม่อย่าบิ้วดิเดี๋ยวร้องไป
ลูกสาวของแม่โอ้ย
เอามาหลายๆอันเลยแบ่งเพื่อนด้วยไป
ลูกสาวของแม่ไม่เป็นไรนะไปเอามาใหม่ไหมมีกี่อันในห้องอ่ะ10 อันแล้วเหรอเอามาแบ่งนางตังด้วยนะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย